สวัสดีครับ จาก Taweekit Supercenter นะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่บริเวณเทศกาลปีใหม่ มาดูกองกระเช้ากันก่อนนะครับ วันนี้นี่เห็นไหมกองกระเช้านะครับ ก็ราคาเริ่มต้นที่ 299 บาทนะครับ แต่ว่าโอ้โหผมเจอกองกระเช้าที่ 3 แถม 1 อันนี้กระเช้าของบริษัทชิโน่นะครับ3แถม1นะฮะเดี๋ยวผมไปดูเป็นลำดับขั้นตอนไปเลยนะครับ 1,764 บาท นะครับ กองกระเช้า อยู่หน้าร้านทองนะครับ ตรงนี้ตรงข้างกับประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นจุดที่1นะครับ จุดที่2อยู่ที่โดมเซ็นเตอร์หน้าห้างนะครับ เดี๋ยวจะไปอยู่จุดที่2อีกทีหนึ่งนะครับ ดูจุดที่1ก่อนนะครับ 1,127 1,255 คละเคล้าคละราคากันไปนะครับนะเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพจากห้าง Taweekit Supercenter นะครับในกระเช้าก็มีสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาเยอะแยะมากมายนะครับ จะซื้อเป็นของขวัญจะซื้อเป็นของฝากก็ได้เลยนะครับ ของที่ระลึกต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ กับกระเช้าเพื่อสุขภาพที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับ มีเสียงเพลงคริสต์มาสไปในตัวด้วยอันนี้934 บาท อันนี้ถูกลงมาหน่อยนะครับ อันนี้499 บาทนะครับ อันนี้498ห่างกันแค่บาทหนึ่ง498 กระเช้ามีนมหมีด้วยนะครับ อันนี้กระเช้านมหมี366 บาทนะครับ นี่อยู่ฝั่ง นี้นะครับ นี่ก็อยู่ตรงข้ามกับประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์อยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้อยู่ตรงข้ามประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เห็นไหม1,255 บาท 498 บาทนะครับนี่304 บาท นะครับนี่กระเช้าเพื่อสุขภาพ ในกระเช้าก็ประกอบด้วย โอ้โหทั้งขนมแครกเกอร์ทั้งแบรนด์ กาแฟสกอตนะฮะนี่น้ำผึ้งก็มีนะครับ น้ำตาลโอวัลตินโอวัลตินก็มีนะครับ นี่นะครับ กระเช้าเพื่อสุขภาพที่ห้าง Taweekit Supercenter มีกระเช้าแบรนด์กระเช้าวีต้ากระเช้าสกอตนะครับ หรือจะมีเป็นแพ็คเขาเรียกว่าเป็นกล่องก็ได้นะครับ เป็นกล่อง 499 บาท gift set แบรนด์นะครับนี่205 บาท 379 บาทนะครับ gift set แบรนด์ก็เยอะแยะหลายแบบให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีกระเช้าสกอตด้วยนะครับ กระเช้าสกอต มี gift set ของสกอตนะครับนี่ gift set พรุนนะครับ169 บาทนะครับนี่ นะครับนี่นะครับนะก็เรียนเชิญนะครับที่ Taweekit Supercenter กับกระเช้าเพื่อสุขภาพกระเช้าแบรนด์กระเช้าสกอตกระเช้าชิโน่นะครับให้ กระเช้าเป็นของขวัญนะครับกระเช้าที่ Taweekit Supercenter จะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมนะครับจะเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยไม่มีแอลกอฮอล์นะครับขอบคุณครับ